สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการแนะนำเพลง ซึ่งเพลงในคลิปนี้นะครับก็ขอเปลี่ยนไปเป็นนักร้องชายกันบ้างนะครับผมโดยเพลงที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับมีชื่อว่าเพลง Life โดย Root A หรือว่า Root Alpha นั่นเอง ซึ่งเพลงนี้นะครับเป็นเพลงปิดของอนิเมะเรื่อง ด็อกเตอร์ Stone นะครับเป็นเพลงปิดแรกของเรื่องเลยนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่จังหวะของเพลงนะครับจะค่อนข้างเร็ว แต่ว่าอารมณ์ของเพลงเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากนะครับเป็นเพลงแนวเรียกได้ว่าสบายๆนะครับแต่ว่าจังหวะจะเร็วนิดนึงเพราะว่ามีท่อนที่ร้องแรปหรือว่าท่อนที่ร้องเร็วด้วยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำเพลงในวันนี้ ก็ครั้งต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำเพลงอะไรจากเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ